ไม่อยากโดนปรับ ห้า ล้านเพราะเก็บบัตรประชาชน มีข้อมูลส่วนตัวส่วนตัวทั้งนั้นเลยไหนจะชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชน แต่ที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรคะ อย่าลืมว่าในบัตรประชาชนมีศาสนาด้วย ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่แค่ข้อมูลส่วนบุคคลธรรมดาค่ะ แต่เป็นข้อมูลที่อ่อนไหว ซึ่งทำให้ระดับความเข้มข้นในการคุ้มครองของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เยอะขึ้นนะคะ แปลว่าอะไรทุกครั้งที่เก็บข้อมูลอ่อนไหวศาสนาในบัตรประชาชน เราต้องขอ เพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจ เก็บบัตรลูกค้า หรือเป็นเจ้าของบริษัทที่จัดหาพนักงานสัมภาษณ์งานเก็บบัตรประชาชน แปลว่าต้องขอความยินยอมในการจัดเก็บทุกครั้ง เพราะว่ากฎหมายบอกว่าต้องขอความยินยอมโดยชัดแจ้งค่ะ คราวนี้ในทางปฏิบัติเอาละสิ เฮ้ย ควรจะทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่น ฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ครูฉัตรหน่อยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากมีหน้าที่แบบเก็บทุกครั้งต้องขอความยินยอมทุกครั้ง แล้วอย่าลืมนะคะว่าข้อมูลที่อ่อนไหวเนี่ยไม่สามารถใช้ข้อยกเว้นที่บอกว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายหรือปฏิบัติตามสัญญา อย่างเช่นแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจขายของเนี่ยเก็บเพื่อที่เอาไปเขียนที่อยู่จะส่งสินค้าให้ลูกค้า เป็นการทำตามสัญญาไงที่ต้องส่งของให้ถูกที่อยู่ อย่างนี้อ้างไม่ได้นะคะกับบอกว่าเฮ้ยบางทีเราขอข้อมูลกรรมการผู้ถือหุ้น บัตรประชาชนเพื่อไปจดทะเบียนเช่นจดทะเบียนตั้งบริษัททำอะไรกับหน่วยงานต่างๆ ก็อ้างข้อยกเว้นตรงนี้ไม่ได้สำหรับข้อมูลที่อ่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นทางแก้ง่ายๆนะคะ ถ้าคุณไม่มีความจำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนเนี่ยขอเฉพาะข้อมูลในบัตรมา ไม่ต้องเก็บบัตรประชาชนมา อย่างที่สอง ถ้าจำเป็นต้องเก็บบัตร เช่น ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชน ไปยื่นกับจดทะเบียนนู่นนั่นนี่ให้เจ้าของบัตรนะคะ ขีดค่ะ ขีดตรงศาสนาออกนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีข้อมูลที่อ่อนไหวตรงนี้ทำให้เรามีหน้าที่เพิ่มตามกฎหมาย ส่วนอย่างที่สามค่ะ เฮ้ยมันจำเป็นอ่ะ เช่น ถ้าเราให้เขาขีดศาสนาออก บัตรประชาชนเนี้ยจะไปยื่นต่อหน่วยงานต่างๆ เขาก็ไม่รับอ่ะ แปลว่าต้องขอความยินยอมข้อมูลอ่อนไหวแล้วค่ะ ซึ่งแบบฟอร์มขอความยินยอมจะไม่เหมือนกับจัดเก็บข้อมูลทั่วไป ใครต้องการแบบฟอร์มการจัดเก็บข้อมูลอ่อนไหวบัตรประชาชนนะคะ กดแชร์ไปที่ สาม กลุ่มแคปแล้วส่งข้อความมาหาครูฉัตรครูฉัตรจะส่งลิงก์ตัวอย่างแบบฟอร์มให้คุณไปกรอกและเอาไปใช้ได้ค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย